ตามที่สำนักพระราชวังครับได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระโกศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเป็นวันที่สามนะครับเมื่อวานนี้ก็มีประชาชนนะครับทั่วทุกสารทิศนะครับทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดครับแต่งกายด้วยชุดสุภาพชุดสีดำไว้ทุกข์เข้ามารอถวายบังคมพระบรมศพที่จุดคัดกรองที่ท้องสนามหลวงนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ตีห้านะครับกรุงเทพมหานครก็เปิดให้ประชาชนอยู่ที่จุดพักคอยนะครับแล้วก็ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็มีการเปิดให้เข้าถวายบังคมพระบรมศพเนี่ยสี่ช่วงเวลานะครับเวลาไหนบ้างครับก็มีเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่คือช่วงที่หนึ่งช่วงที่สอง สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีช่วงที่สาม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงที่สี่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเมื่อวานนี้ก็จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาประชาชนก็ทยอยเดินผ่านจุดคัดกรองต่างๆนะครับตลอดทั้งวันแล้วก็เข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทกราบถวายบังคมพระบรมศพเบื้องหน้าพระโกศด้วยความอาลัยและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยเจ้าหน้าที่และจิตอาสาคอยดูแลอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้และวันนี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้าเอ่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์เชิญสิ่งของพระราชทานได้แก่ผ้าถุงถุงผ้าและริบบิ้นสีดำติดดอกไม้ไปมอบให้กับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อให้ประชาชนที่เข้ากราบถวายสักการะพระบรมศพได้ยืมสวมใส่นะครับที่ห้องอมรพิมานศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแขวงเสาชิงช้าเขตพระนครนะครับ
ค่ะ
ส่วนการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวในงานการถวายสักการะพระบรมศพครับพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับเมื่อวานนี้ท่านลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาสักการะพระบรมศพนะครับ
ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ท่านก็ลงพื้นที่แล้วก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ล่ามแปลภาษานะคะ ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ ก็เน้นเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้ข้อมูลกับประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ดูแลเรื่องความปลอดภัยในพื้นที่นะคะ การร่วมพิธีแล้วก็ การรักษาความสงบเรียบร้อยความเหมาะสมและสมพระเกียรติค่ะ ก็จะมีเรื่องของการชี้แจงภารกิจปล่อยแถวกำลังพลปฏิบัติหน้าที่นะคะ พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่แล้วก็ล่ามแปลภาษาให้บริการตลอดจุดหลักสำคัญนะคะ ก็จะมีที่จุดจอดรถบัสกรุ๊ปทัวร์ประตูสวัสดิโสภานะคะ ประตูมณีนพรัตน์แล้วก็อุโมงค์ถนนหน้าพระลานนะคะ ซึ่งก็จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดระเบียบจุดคัดกรองแล้วก็การจราจรด้วย รองรับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งท่านบอกว่าย้ำนะคะ แนวปฏิบัติหลักก็คือปลอดภัยเรียบร้อยและสมพระเกียรติค่ะ พร้อมกับประชาสัมพันธ์แนวทางการแต่งกายสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาถวายสักการะนะคะ ขอความร่วมมือแต่งกายไว้ทุกข์สุภาพเรียบร้อยนะคะ เสื้อสีดำหรือสีขาวคอปก สุภาพสตรีค่ะ ขอให้สวมกระโปรงหรือผ้าถุงนะคะ งดกางเกงยีน กระโปรงยีน เพื่อร่วมแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ครับ